จอมหลุดเผย vivo X หนึ่งร้อย Ultra เตรียมเปิดตัวเดือนพฤษภาคมนี้ ก่อนหน้านี้รองประธานของ vivo ได้ออกมาขิงเรื่องการมีอยู่ของ vivo X หนึ่งร้อย Ultra ว่าจะเป็นกล้องระดับมืออาชีพที่โทรออกได้ไปแล้วครับ เชื่อว่าหลายคนก็ได้รอคอยการมาของรุ่นนี้อย่างแน่นอนนะครับ ล่าสุดจอมหลุดก็ได้ออกมายืนยันแล้วว่าสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จะเปิดตัวในเดือนพฤษภาคมนี้แล้วครับ โดยทาง Digital Chat Station รายงานว่า vivo X หนึ่งร้อย Ultra จะเปิดตัวที่จีนในเดือนพฤษภาคมนี้ ส่วนวันที่แน่ชัดจะบอกอีกทีเร็วๆนี้ครับ ซึ่งก็เป็นไปตามข้อมูลก่อนหน้านี้ที่เคยออกมาบอกว่าเรือธงกล้องเทพรุ่นใหม่จะเปิดตัวในช่วงเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมครับสำหรับ vivo X หนึ่งร้อย Ultra มีข่าวลือว่าจะมาพร้อมกล้องหลักตัวใหม่เซ็นเซอร์ แอล วาย ที เก้าร้อย ขนาด หนึ่ง นิ้ว จากเดิมที่เป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เก้าแปดเก้า และกล้อง periscope ตัวใหม่ที่อัปเกรดความละเอียดเป็น สองร้อย ล้านพิกเซล จากเดิม ห้าสิบ ล้านพิกเซล และชิปเซ็ตเปลี่ยนมาใช้เป็น Snapdragon แปด Gen สาม ด้วยครับ เดิมที่ใช้ Dimensity เก้าพันสามร้อย นอกจากนี้ยังมีรายงานว่า vivo X หนึ่งร้อย เอส และ vivo X หนึ่งร้อย เอส Pro จะเปิดตัวพร้อมกับ vivo X หนึ่งร้อย Ultra ด้วยเช่นกันครับ